ที่เราได้ชม วิดีโอชุดที่ เก้า นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ insert database นะครับ ต่อไปนี้เราจะมาวิธีเรียนรู้วิธีการลบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ให้ท่านเปิดคู่มือประกอบเลยนะครับที่อยู่ใน ซี ไอ User Guide นะครับ จากนั้นให้ท่านไปเลือกที่ Database Class นะครับ แล้วก็เลือก Active Record Class นะครับ จากนั้นดูในหมวดหัวข้อของ Deleting Data นะครับ ซึ่งใน Deleting Data ก็เขาจะสอนวิธีการลบข้อมูลนะครับ ซึ่งรูปแบบนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ <coughs> แต่ที่ผมจะใช้จริงๆก็มีด้วยกันแค่ สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกนะครับก็คือจะเป็นการกำหนดไปที่ method ที่ชื่อว่า delete นะครับ โดยส่วนแรกเนี่ยจะเป็นชื่อของ table และส่วนที่ สอง จะเป็น array ซึ่งไว้ใช้ในสำหรับฟังก์ชัน ข้อมูลที่เกี่ยวกับ where นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับ เขาจะรับ array นะครับ ชื่อว่า id นะครับ โดยมีค่าเป็น id ก็แสดงว่า delete from my table where id เท่ากับ string id นะครับ อันนี้แบบที่หนึ่ง นะครับ แบบที่สองนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะใช้ method พิเศษที่ชื่อว่า where นะครับ นะ where เราสามารถที่จะใส่ where ได้หลาย ๆ อันนะครับนะ ในกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะอ้างอิง field by field นะครับนะเราก็ใช้ where id เท่ากับ id ก็ได้นะครับแล้วก็ตามด้วย delete table เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่ array เข้าไปนะครับ เอาล่ะเรามาดูวิธีการทำนะครับ ก็ให้ท่านเข้าไปนะครับ โปรเจกต์ของเรา ขอไปนะครับ สร้าง method ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ member โอเค สร้าง method ขึ้นมาหนึ่งนะครับ ชื่อว่า del โดย del เนี่ยรับค่า id เข้ามานะครับ id มาจากไหนเราจะไปดูกันนะครับ ที่ท่านได้เขียนไปแล้วนะครับใน index ตรงนี้นะครับ del controller ชื่อว่า member method ชื่อว่า del นะครับ แล้วก็รับค่า argument ขึ้นมาหนึ่งตัว ก็คือ id ที่เราจะไปลบนะครับ แล้วก็ใส่เลยครับตามตัวอย่าง ของ user guide ที่เขาบอกนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ แต่ผมจะเปลี่ยน table นี้เป็น tb member นะครับ id นะครับ ก็คือค่า field id ของเรา นะครับตัวนี้ field ของเรา id แล้วก็ตามด้วย id ก็คือรับค่า argument เข้ามานะครับ เราจะลบเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ redirect เลยนะครับ เป็นอันเสร็จวิธีนะครับ แค่นี้นะครับ delete ของเราก็เสร็จแล้ว เราลองลบดูนะครับ หายแล้วเห็นไหมครับ หาแล้วนะครับ เราจะลองเพิ่มอีกสัก อันนึง เพิ่มเข้าไปเลย นะครับ เราก็สามารถลบได้เห็นไหมครับ ทีนี้เราต้องการที่จะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือจะใช้ JavaScript นะครับ เช็คว่า จะให้มันขึ้น alert นะครับ ว่าท่านต้องการลบหรือเปล่านะครับ โดยให้ท่านไปที่ไฟล์ index นะครับ view index จากนั้นตรงนี้เนี่ย อย่างที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ยู อาร์ แอล helper ตัวนี้นะครับ เกี่ยวกับ ensure นะครับ ซึ่ง ensure เนี่ยจะรับหนึ่งเลย ยู อาร์ แอล segment ก็คือส่วนของ control และ method แล้วก็ parameter ต่างๆนะครับ ส่วนที่สองคือแสดงข้อความอย่างเช่น click here เป็นต้น อันที่สามนะครับก็คือ attribute ต่างๆ เช่น เอ่อ atr title หรือ class นะครับ หรือ on click นะครับ เราก็จะมากำหนดตรงนี้ โดยค่าตรงนี้เนี่ยจะเป็น array นะครับ จะต้องส่งค่าเป็น array เท่านั้นนะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ว่ามีข้อมูลอย่างเดียว นะแต่ลักษณะโดยทั่วไปนะผมจะนิยมใช้อันนี้มากกว่านะ โอเค เรามาลองกันเลยนะ ผมก็ใส่ลูกน้ำเข้าไป แล้วก็ใส่ array ครับ งั้นผมใส่การ on click แล้วก็ JavaScript return confirm คุณต้องการลบหรือไม่ นะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะถามแล้วว่าต้องการลบหรือเปล่า อ่าขออภัยนะครับ JavaScript ขออภัยสักหนึ่งนะครับ อ๋อ ลืมลุกลืมปิดข้อความนะครับ ลองเพิ่มอีกสักนิดนึง อ่าเห็นไหมครับก็จะถามแล้วเราก็ตอบ cancel ไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องตอบโอเค อ่านะครับ มันก็จะลบให้อัตโนมัติเลย นะครับ ลักษณะของตัวนี้เนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับเอ่อ อ่า href แบบนี้นะครับ member ผมจะไม่นิยมนะครับ ลักษณะของว่า echo base ยู อาร์ แอล นี้นะครับ member member del ครับ on click นี่ครับ JavaScript นะครับ return confirm คุณต้องการลบ หรือ ไม่นะครับ ลบ นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกัน ครับ เขียนได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ นี่เหมือนกัน นะครับ เห็นครับเหมือนกันเลย นะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยแนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับ มันจะทำการสร้างเบส ยู อาร์ แอล ให้เราอัตโนมัตินะครับนะ อันนี้ก็ไม่แนะนำก็ลบทิ้งไปเพียงแต่บอกว่าลักษณะการเขียนน่าจะเหมือนกับเหตุการณ์นี้นะครับนะ ก็ลองทำดูนะครับง่ายๆนะครับ สำหรับการลบก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกับวิดีโอชุดไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการอัปเดตกันนะครับ